ลุงครับเดี๋ยวตำรวจเข้ามาครับ
ไม่รู้เรื่องเดี๋ยวนี้ ครึ่งชั่วโมงแล้วนะ
ผมออกเลยได้ไหมครับ
ไม่ไล่
ไม่ให้ออกนะ
นี่เลย ให้ตำรวจมาเราเลือกออกไล่
ครับได้ครับ
เรารู้ว่าตำรวจลื่นที่ดีเป็นแค่ไหน
ครับจริงๆแล้วผมจอดไม่ถึง3 นาทีเลยนะครับลุง
เข้ามาว่าต้องเก็บแล้วว่าเป็นเขียนหนังสืออยู่
เขียนหนังสืออะไรอะครับ นี่ร้านล้างรถ ร้านทำรถยนต์นะครับนี่ มีล้างอัดฉีดครับ นี่เป็นร้านอาหารครับร้านก๋วยเตี๋ยวครับ คือผมมาจอดรถเช็ครถประมาณ3 นาที ลุงเขาเดินมาจะเก็บตังค์ผมบอกว่างั้นผมไม่ได้จอดนานผมออกเลยได้ไหมไม่ยอมให้ผมออกนะครับ บอกต้องจ่ายตังค์ก่อนเพราะเข้ามาแล้ว ลุงครับจริงๆเราคนไทยด้วยกันก็ได้มีน้ำใจนะครับ
ผู้ใดน้ำใจหรือก็เสียให้ว่าเป็นน้ำใจหรือไม่เสียก็มันมีน้ำใจ สถานที่ของว่าต้องเสียภาษีทางภาษีที่ดีว่าต้องเสียเมืองกลาง นี่ของภาษีที่ดีว่าต้องเสียให้รัฐบาลเมืองกลาง
แล้วค่าจอด3 นาทีลุงจะคิดกี่บาทครับ
นี่จบสองโมงหนึ่งว่าก็คิดเรื่อง20 บาท
นี่ลุงห้ามให้ผมออกเพราะว่าผมต้องจ่ายก่อน20ถึงจะออกได้แหละครับ
คิดเรื่องเท่าไรเรื่องของเรื่อง
ไม่ผมไม่จอดผมออกเลย
ออกไปเดี๋ยวนี้มาแล้วเดี๋ยวนี้เรื่องที่นี่เรื่องต้องให้ตำรวจมาเลยให้เรื่องออกไล่
ผมแค่มาเช็ครถ อ๋อครับครับลุงไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอตำรวจก็ได้ครับลุง จริงๆแล้วลุงรวยขนาดนี้แล้วลุงน่าจะมีน้ำใจให้น้องๆรถเสีย
น้ำใจหรือต้องมีน้ำใจสถานที่มีตารางวาราคาบางที100,000เดี๋ยวภาษีเก็บกับไทย นี่ต้องมีน้ำใจว่าเอ๊ะผู้จึง มีที่นี่ก็ต้องเสียภาษีเมืองกลาง
ผมเข้ามาผมไม่รู้ไงว่าถ้าเข้ามาแล้วต้องจ่ายตังค์เลยปกติปั๊มใหญ่ๆเขาก็ไม่ต้องจ่ายเงี้ยครับ
นี่ไม่ใช่ปั๊มอย่างนี้ไม่ใช่ปั๊มแล้ว
อันนี้คืออะไรครับ
นี่เป็นสถานที่ปั๊มไม่มีแล้ว
ครับแล้วถ้าคนมาซ่อมรถที่เนี่ยครับจะต้องจ่ายตังค่าเข้าไหมครับ
นี่ส้มลกไม่ต้องเขาไม่ส้มลกก็ต้องเก็บเขาส้มลกก็ไม่เก็บ
แล้วล้างรถต้องเก็บไหมครับ
ล้างลกไม่เก็บ
แล้วผมผ่านมาไม่ได้ซ่อมรถกับไม่ได้ล้างรถต้องจ่ายเงี้ยเหรอครับ
ใจ
อ๋อ ค่ามาจอดที่ลุง
ไม่ อะไรเจ๊ไม่อะไรส้มลกไม่อะไรล้างลกก็ต้องจ่าย
เหรอครับแล้วมากินข้าวเงี้ยครับได้จ่ายไหมครับเนี่ยร้านข้าว
หรือมากินข้าวหรือก็กินข้าวอยู่ไม่ต้องจ่าย
อ๋อ